และถ้าหากคุณอยากรู้ความลับนี้แล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน แล้วฉันจะบอกให้รู้ค่ะ
Intro มา
Coba dengar
เดี๋ยว episode นี้เรามาเปลี่ยนเป็นกรองน้ำมันเชื้อเพลิงของรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม เท่าที่อ่านดูเขาก็บอกว่าให้เปลี่ยนทุกๆประมาณ สี่หมื่น กิโลนะ อันนี้ที่ได้เปลี่ยนก็เพราะว่ามันมีไฟแจ้งเตือนที่หน้าปัดรถครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูครับว่าสัญลักษณ์กรองโซล่ามีปัญหา มันจะขึ้นยังไงที่หน้าปัดนะครับ ประมาณนี้ อันนี้สั่งมาจากร้านค้าใน Lazada Shopee ก็จะมีซีลยางมาให้ด้วยนะ ความละเอียดของตัวฟิลเตอร์เห็นไหม อุปกรณ์ที่ใช้ในการถอดก็มีอะไรก็ได้ครับที่แบบเป็นปลายแหลมๆ เริ่มต้นก็ถอดตัวนี้ออกก่อนเลยครับ ถอดตัวปลั๊กเซ็นเซอร์นี่ออกก่อนเลยครับ ง้างขึ้นนิดนึงแล้วก็ดึงออก อันนี้คือหางปลาที่ใช้ถ่ายน้ำมันดีเซลออกจากตัวเสื้อกรองโซล่านะครับ แล้วก็ถุงพลาสติก มารองไว้ตรงนี้ครับ กันน้ำมันหกเลอะเทอะห้องเครื่องนะครับผม ประมาณนี้ ค่อยๆหมุนหางปลาออก มันก็จะไหลออกมาแบบนี้ พอหมดแล้วเราก็เอาออกมา มันก็จะมีพวกคราบแบบเหมือนกับสิ่งสกปรกครับ เนี่ย เห็นไหม พอน้ำมันไหลออกหมดแล้วก็ขันตัวหางปลาเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กันเศษฝุ่นด้วยแล้วก็กันลืมด้วยครับ แน่นพอตึงมือก็อยู่แล้วครับ เราก็จะมาเริ่มถอดตัวเสื้อกันเลยครับ ไอ้ตัวนี้ที่มันเกะกะเราก็ปลดออกก่อนได้นะ ปลดตรงเนี้ย ไขควงแบนครับ จิ้มออก มันเกะกะพื้นที่ในการทำงานครับ จิ้มอย่างนี้ แล้วก็ปลดออกไปครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ถอดตัวฝาเสื้อกรองโดยการหมุนตรงนี้เนี่ย หมุนออกเลยครับ ไม่แน่นครับ ไม่แน่นมาก ประมาณนี้ แล้วก็ยกออก ค่อยๆงัด อืม มันจะเป็นสุญญากาศนะครับ มันก็เลยติดแน่นหน่อยนี้ เปิดออกมาแล้ว ดำพอสมควรเลยนะ ถ้าเกิดเทียบกับของใหม่ ประมาณนี้ ตอนแรกผมคิดว่าจะปลดสายตัวนี้ออกทั้งสองฝั่ง แต่ว่าไม่เอาเลยครับ มันยุ่งยากไปหน่อย เอาแบบนี้ดีกว่าง่ายดี ประมาณนี้ครับ ก็จะได้แบบนี้นะ อืม แล้วก็มันจะมีซีลยางตรงฝานะครับ ตรงเนี้ย เราก็ต้องเอาออกของเก่ามันจะมีตรงนี้ นี่ ซีลยางตัวเก่านะ ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ ชุดใหม่มันจะมีมาให้อยู่แล้วครับนี่ อันนี้คือตัวใหม่ที่มาพร้อมตัวกรอง ข้างในก็ประมาณนี้นะ ผมไม่มีผ้านะ ผมก็เลยเอาทิชชู่ เห็นไหมมันก็จะมีพวกเศษที่หลงเหลืออยู่ข้างล่าง ก็ระวังอย่าให้ทิชชู่มันมันเปื่อยแล้วยุ่ยลงไปติดแล้วกัน แค่นั้นเองฮะ ถ้าเกิดคนที่ไม่มีผ้านะ ประมาณนี้ เอาโอลิงมาใส่เลยครับ โอลิงของฝานะ ใส่โอลิงก่อน แล้วก็เช็คดูว่าโอลิงมันเข้าไปตรงร่องมาแล้ว ไม่ปลิ้น เป็นใช้ได้ครับ แล้วเราก็เอากรองตัวใหม่มาใส่เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็เอาฝาปิด ประมาณนี้ครับ แล้วก็สวม สวมเกลียวล็อกที่ตัวเสื้อครับ แล้วก็ขันตัวประกับฝาเข้าไป ต้องเช็คให้ดีๆนะครับ ประกับฝาบางทีเหมือนมันเข้าแน่นแล้วอ่ะ แต่บางทีมันก็ยังหลุดได้อยู่นะ ตัวเนี้ย ตัวประกับฝาตัวนี้นะครับ ต้องขันทวนเข็มนะ ขันทวนเข็มครับ อันนี้ผมลองเช็คดูแล้ว มันแน่นดีแล้วนะ ก็จะประกอบกลับคืนครับ พวกปลั๊ก อืม แล้วก็พวกหมุดยึดต่างๆครับ แล้วก็ดันขึ้นมาล็อกเหมือนเดิม วันนี้ เสร็จแล้วก็ปั๊มครับ ไม่งั้นรถจะสตาร์ทติดยากนะครับ ก็ลองขับใช้งานดูครับ ตอนนี้ก็ไม่มีไฟเตือนขึ้นแล้วนะ ปกติถ้าเกิดวิ่งประมาณ สองพัน รอบนี่ไฟเตือนโซล่าตันจะขึ้นนะ แต่อันนี้ สองพัน รอบแล้วก็ยังปกติครับ ไม่มีไฟแจ้งเตือนแล้ว ถือว่าใช้ได้แล้วครับแบบนี้ ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ